ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube นะสำหรับคลิปนี้นะ เราจะมาแนะนำว่าการที่จะมาวิ่งตู้แบบผมนะ เราต้องมีอุปกรณ์อะไรเบื้องต้นไปก่อน อันนี้เอาแบบฉบับของสุริยาพาบรรทุกนะครับ คนอื่นจะแบบอื่นผมก็ไม่ทราบ แต่ว่าถ้าแบบฉบับผมจะมีของพวกนี้นะประมาณเนี้ย มันจะไปกับเราเวลาวิ่งงาน มันจะแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง แล้วต้องมีเตรียมอุปกรณ์ประมาณสักกี่อย่างอ่ะมานี่ อันดับแรกเลยแนะนำนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ฉีดลมนะฉีดลม ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับ ตัวนี้มันสามารถเป่าฝุ่นที่หัวรถได้นะครับ แล้วก็เติมลมในยามฉุกเฉินได้นะครับ ถ้ามีหัวเติมนะอ่ะมือกล้องฝากหน่อย ก็คือเก็บก็เก็บง่ายๆตัวนี้เราสามารถบอกช่างที่อู่ติดตั้งให้ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อมาติดตั้งเองก็ได้นะครับ ถ้าเป็นรถบริษัท ตัวนี้ก็หลักร้อยนะ200กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิด อุปกรณ์ที่สำคัญ อีกอย่างหนึ่งก็คือซากุไรหรือที่เขาเรียกว่า ไขควงนะ ไขควงเนี่ย เขาทำอะไรได้บ้าง จริงๆเนี่ยมันสามารถเอาไปหมุนขา ได้นะ แต่ว่าไม่ได้มีทดลองคนที่เคยใช้จะรู้เลยว่าเอาไปหมุนขา ที่สำคัญของไขควงเลยนี่ ก็คือนี่ไง เปลี่ยนหลอดไฟนะครับโอ้ เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟ ไฟท้ายไฟ บนหลังคาก็คือใช้ซากุไรหรือไขควงที่เป็นไขควงแฉกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ประเจ แผ่นลงหน่อย ประเจไม่ต้องมีเยอะนะครับ มีตัวหลักๆสำคัญนะ ก็จะมี ถ้าให้แนะนำนะ ก็จะมีเบอร์10เบอร์12 13 14นะครับ17ประมาณนี้14ไม่มั่นใจว่าต้องแยกน้ำมันหรือเปล่านะครับ แต่ตัว12ก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่เนี่ย เอาใหม่นะครับ ตัวเบอร์10ตัวแบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่นะครับ เบอร์10หมายความว่า ถ้าเสีย ขั้วแบตหลวมหรือ แบต spark หรือจะต้องมีการ สลับแบตนะครับ มันก็จะใช้เบอร์10นะครับ เบอร์10เกี่ยวกับเรื่องพวกแบตนี้ได้ นะครับ พวกจะมีไว้พวกแบต แยกน้ำมันนะครับ ประมาณนี้ยังไม่ต้องมีเยอะ10 11 12 13 14ประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย มันก็แพงหน่อย แต่มันก็สามารถเป็นได้เกือบทุกเบอร์ ปรับใช้ได้ทุกเบอร์หลายเบอร์เลย และวันนี้ที่จะเป็น พระเอกของคลิปนี้นะครับ ก็คือเจ้าเหล็กแป๊บท่อนนี้นะ หลายคนสงสัยนะครับ หลายคนสงสัยนะว่าแป๊บมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู อันดับแรกที่ผมใช้ของเขาเนี่ย มันมีประโยชน์หลายอย่างเลย สำคัญหลายอย่างอยู่ แต่อันดับแรกที่ผมใช้ของเขาคือข้อยาง อย่างเงี้ย เอามือกล้องมาใกล้มันไม่ได้ยินนะ ก็คือ พระเอกของเขาเลยก็คือเอาไว้เปิดตู้นะครับ ใช้เป็นเหมือนเครื่องทุ่นแรงเนาะ ปกติเราเปิดยังไง ปกติเปิดตู้เขาต้องเปิดบานขวาก่อนอยู่แล้วนะ ปกติก็เปิดอย่างนี้ แต่ถ้ามันตึงหรือมันยากนะครับ ของพวกเนี้ย มันจะช่วยได้ มันจะทำให้เปิด ง่ายขึ้นนะ แม้กระทั่งปิดนะมันก็ช่วย ตีได้นะครับ ประมาณนี้ ทุ่นแรงได้เยอะเลยนะ เห็นไหม เอาลองฟังนี้ดู พี่บอยจะดูเลยปะ ตกรถนะแม่ดูกล้องดูกล้อง ประมาณนี้ จริงๆมัน ซีน จริงๆอ่ะไม่มีภาพเนาะสมมติว่า ตู้เขาล็อกซีลมา สมมติว่านี่เป็นซีลเนาะ ล็อกมาเงี้ยสมมติว่าล็อกซีลมาเงี้ยตัวเนี้ยมันสามารถสวม เข้าแล้วก็หักซีลได้นะเวลาที่ลูกค้าให้เราเปิดซีล ทีนี้อ่ะ มันทุ่นแรงจริงไหมเดี๋ยวให้มือกล้องลองได้ ถ้ามีตัวเนี้ยมันจะง่ายขึ้นกว่าไหมเปิดตู้ ใช้ตัวนี้เปิด
ต้องลองเหรอ
ลองเลย แน่นไหมแน่นสมมติว่ามันแน่นไงเราสมมติแบบว่า สมมติว่ามัน แน่นมากอะ ลองตกรถนะ ยกขึ้นอาร์ตี้ มันจะง่ายกว่านะครับมันเวลามีมันเป็นเหมือนเครื่องทุ่นแรง ในเวลาปิด เปิดได้สองอัน มันต้องเปิดสองอัน มันก็จะทำให้ง่ายนะครับ ต่อการเปิดตู้ปิดตู้นะจริงๆมือกล้องปิดได้เลยปิด ปกติแล้วก็ ปิดไปไหม แง้มทางโน้นอันนี้ด้วย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยพร้อมกันอันนั้นดันก่อนนี่ดันทีหลัง ดันไปนู่น พอแล้วก็ มันก็สามารถช่วยใช้แป๊บนี้ตีเข้าได้อ่ะลองถ้าไม่ถึงก็เอาแป๊บตี งัดเข้าก็ได้แล้วแต่มันก็ช่วยได้ ตีมือตัวเอง ประมาณนี้มันก็สามารถช่วยได้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้สำหรับวันนี้ก็เอาสาระดีๆมามอบให้เพื่อนๆกันแล้วกันนะครับสำหรับตู้นี้เป็นตู้เปล่าเนาะ เราบรรจุเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตู้ไปคืนกันนะครับตู้นี้บรรจุไว้หลัง ก็อุปกรณ์มี คร่าวๆประมาณนี้นะ สำหรับใครมีอะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับก็เหล็กแป๊บก็ช่วยได้หลายอย่างเคาะเหล็กเคาะยางได้นะงัดซีลได้ ปิดตู้เปิดตู้ได้นะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย